อยู่อุตรดิตถ์ครับ
เกลียดรองเท้าเกลียดรองเท้ามันจัง
สีส้ม
แลกกับหลวงพี่ไหม
ระวัง
แลกกับหลวงพี่
เข้ากันเลยไหมครับ
ถ้าไม่แอดด้าก็ safety เลยครับ
เชิญเชิญเชิญ
ก็งานหลักก็จะเป็น แก้รับแก้งานโซล่า เพราะว่างาน
ตรงๆเลยตรงๆเลย
ผม น้องเขาเข้าวงการหลังๆเนี่ยแต่เขามีพื้นฐานเรื่องไฟฟ้าเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เยอะก็เลยบอกจะเปิดร้านขายแผ่นก็เลยบอกว่า คุณหนุ่ยหนุ่ยไม่ต้องไปทำ หนุ่ยรับงานเดียวไปเลยคืองานเก็บศพ อ่ะ
อืม
พอเปิดตัวด้วยวิธีการของการแก้งานแก้ครับเรื่องงานแก้ผมจะเรียกว่างานเก็บศพ
อืม
ชีวิตเขาไม่เคยออกแบบงานใหม่เลย
นะฮะ
นะฮะเก็บศพอย่างเดียว ติดต่อได้
<laughs>
เอาพูดต่อสิพี่โฆษณาให้เฉย กี่เปอร์เซ็นต์รู้ใช่ไหม
ให้20ให้20นึกว่าทูบอกว่า20
ครับผมสุวัฒน์ ครับผมสุวัฒน์ปากเมย อยู่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมินะครับพอดีผม ไม่ได้รู้ว่าเขามีอะไรกัน ผมก็ไม่ได้เป็นที่เขาเชิญมาเพราะที่ผมหลงมานั่งตรงนี้ ขอโทษด้วย
โปรเจกต์คุณพี่อ่ะผมชอบมากพี่เล่านิดนึงครับขอนิดนึงโปรเจกต์คุณพี่ชอบมาก
พอดีผมเป็นศิษย์เก่าของที่นี่นะครับพอดีท่านอธิการก็เคยสอนแลบผมจบไปตั้งแต่ปี 40 แล้วครับ 3940 ตอนนั้นผมมาเรียนอยู่ที่นี่ 5 ปีเรียนปริญญาโท มันไม่จบเพราะว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จ
อย่าท้อครับอย่าท้ออย่าท้อครับคล้ายๆกับพระบางองค์อะครับ
มันจนลง ครับผม
แบบนั้น
แต่จากสาเหตุที่ผมเรียนนานก็เลยทำให้ผมเป็นนักประดิษฐ์ของที่วิทยาลัยเกษตรเป็นนักประดิษฐ์ก็คือพานักศึกษาทำพวกนวัตกรรมต่างๆตอนนี้ผมกำลังทำระบบเกษตรสำหรับคนเมือง ก็คือทำเอาตู้ปลาเนี่ยมาเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ แล้วผมก็ใช้ระบบไฮโดรโปนิกก็คือเอาน้ำจากตู้ปลาเนี่ยขึ้นวนเข้ามา ใช้ในระบบไฮโดรโปนิกในบ้านที่อยู่คอนโดนี้จะมีผักกินนะครับแล้วก็จะมีกุ้ง เขาเรียกกุ้ง lobster น้ำจืด
ครับ
กิโลละ 1,200 ครับ4 ตัวในกิโลหนึ่งนะครับ